ไม่พี่อะคุณพูดได้แล้ว โอ้โหแพงสุดๆไปเลย
เป็นไรอะมังคุด
ไปซื้อของมาดิอยู่ๆก็เพิ่มราคาขึ้นมา สงสัยนะเราต้องเพิ่มราคาน้ำของเรามั่งแล้วล่ะ
โอ๊ยไม่ต้องหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยพี่อะกำลังจะแจกสูตรอยู่พอดีเลยเดี๋ยวเราไปดูกันไหม
อืม
มาเริ่มแรกอะพี่จะทำโกโก้ก่อนเลยนะพี่อะจะใช้แค่โกโก้1ช้อนโต๊ะละลายด้วยน้ำร้อน60 ml
เดี๋ยวพี่สูตรปกติมันอะโกโก้2ช้อนโต๊ะน้ำร้อนอีก60 ml พี่ทำอย่างเงี้ยมันจะไม่จืดหรอ
เอาหน้ารอดูเลย
จะรอดูแล้วกัน
มาต่อเลยพักโกโก้ไว้ก่อนนะเราจะทำนมกล้วยต่อเลยนมที่ใช้อ่ะ60 ml และก็ไซรัป30 ml คนให้เข้ากันแล้วก็เทลงแก้วได้เลยจากนั้นเทน้ำแข็งครึ่งแก้วก่อนตามด้วยนมกล้วยลงไปสุดท้ายอ่ะก็เทด้วยโกโก้ของเราลงไปแต่ขอเติมครีมชีสนิดนึงนะแค่เนี้ยก็เสร็จละอ่ะ ลองชิมดู
อืม อือหือ เข้มข้นเหมือนเดิมเลยอ่ะพี่ทำได้ไงอ่ะ ไม่พี่อ่ะคุณพูดได้แล้ว อืม เข้มข้นเหมือนเดิมเลยอ่ะพี่
แน่นอนก็โกโก้ของเราอ่ะเข้มข้นอยู่แล้วพี่ใช้แค่1ช้อนโต๊ะแค่เนี้ยก็ได้ละโอเคนะ